สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพวกเราอีกแล้วที่ช่อง SP Family Channel นะคะ วันนี้เราก็มากางเต็นท์กันนะคะ ที่นี่ก็คือเป็นแบบ ลานกางเต็นท์สุดฮิตนะคะ ของราชบุรีเลยนั่นก็คือเนี่ยค่ะ The Camp Tanaosri นะคะ เดี๋ยวเราไปข้างในกันเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปลงทะเบียนกันค่ะ ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เขาจะให้แบบอย่างนี้มาให้นะ นี่ค่ะ ไปหาที่กางเต็นท์กัน ตอนนี้เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวเราหาที่กางเต็นท์ก่อน กว้างมากเลยค่ะ วันนี้มีแค่สามเต็นท์กับเต็นท์เรานะคะ อืม ตรงนั้นน่าจะเป็นร้านกาแฟ แต่เขาไม่เปิดนะคะ มันเป็นวันธรรมดา นี่ลานค่ะ กว้างมากเลย เดี๋ยวเราหาที่กางเต็นท์ก่อนนะคะ
สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้เจ็ดโมงนะคะ แดดก็เริ่มมาแล้วนะคะ เมื่อคืนนอนเย็นสบายมากเลยนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศานะคะ บรรยากาศดีมาก ลานแบบโล่งๆเลยนะคะ ลานเขากว้างมากนะคะ นี่บริเวณลานกางเต็นท์นะคะ สามารถกางเต็นท์ได้ถึงนู่นเลยนะคะ ยาวมาก ฝั่งนู้นก็ใช่นะคะ ได้หมดเลย ตรงต้นไม้ใหญ่ก็ได้นะคะ ลานเยอะมากค่ะ ที่ต่อไฟก็เยอะนะคะ ที่ต่อไฟก็จะ นี่ ต่อไฟเยอะมาก เยอะมากเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะพาเดินไปห้องน้ำนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณจอดรถนะคะ ที่จอดรถ เขาจะมีไม้กั้นไว้นะคะ ไม้แบบอย่างเงี้ยกั้นไว้ ให้จอดด้านนอกนะคะ อันนี้จุดทิ้งขยะนะคะ ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำหญิง ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำชาย เดี๋ยวเราพาไปดูที่ห้องน้ำชาย เพราะว่าวันที่เรามาก็คือห้องน้ำหญิงเขาปิดปรับปรุงอยู่นะคะ เขาให้ใช้ฝั่งห้องน้ำชายนะคะ เดี๋ยวเรา
หลับสบายไหมคะ
หลับสบายค่ะ
ร้อนไหมคะเมื่อคืน ร้อนไหมคะ
ไม่ร้อนค่ะ เย็นสบายนอนแบบเรียกตื่นเลย <laughs> อันนี้ห้องน้ำชายนะคะ อันนี้ต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนเข้าไปนะคะ ก็จะมีซ้ายขวาก็จะมีที่ล้างหน้านะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นที่อาบน้ำ มีด้วยกันสี่ห้อง นี่จะเป็นห้องน้ำนะคะ สี่ห้องเหมือนกัน ข้างหลังจะเป็นโถฉี่นะคะ อันนี้มีเก้าอี้ให้นั่ง พักด้วยนะคะเนี่ย แล้วก็มีที่ล้างจานค่ะ สองฝั่ง ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำผู้หญิงนะคะ แต่ว่าเขาปิดอยู่ อันนี้จะเป็นทางลงมา นี่ห้องน้ำหญิงนะคะ อันนี้จะเป็นทางขึ้นลงนะคะ แล้วก็ร้านค้าจะอยู่ตรงนู้นนะคะ ร้านค้าจะอยู่ตรงนู้น ร้านเขาร่มรื่นมากนะคะ เพราะว่ามีต้นไม้เยอะมาก ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะกลางวัน ต้นไม้เยอะมากค่ะ ตรงนี้จริงๆจะเป็นร้านกาแฟนะคะ แต่เขาไม่เปิด เขาน่าจะเปิด ไม่แน่ใจว่าเขาน่าจะเปิด เฉพาะวันหยุดยาวหรือเสาร์อาทิตย์นะคะ เรามาวันธรรมดานะคะ มันเขาก็เลยไม่เปิด หรือว่าเขาเปิดสายไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ก็คือถ้าใครมาก็แวะมาชิมกาแฟได้นะคะ ลานแบบหญ้าเขียวๆเลยค่ะ ลานกว้างไปถึงนู่นเลยนะคะทุกคนดู กว้างมากค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ
I'm messed up in the worst way. Don't feel like I could take on the world and make it better. What good could I do if it's not with you? Why does it hit me the hardest when I'm off my game, when I'm feeling strange already? Why do I miss you the most when I'm feeling afraid? Do you feel the same?
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเก็บเต็นท์แล้วนะคะ ค่าบริการที่นี่นะคะ คนละ สองร้อย บาทนะคะ มีไฟฟ้าให้ใช้นะคะ ห้องน้ำแยกชายหญิง มีจุดทิ้งขยะนะคะ มีร้านค้านะคะ มีร้านกาแฟด้วย แล้วก็ลานจะบอกว่าลานกว้างมากนะคะ ร่มรื่นนะคะ เหมาะแก่การพักผ่อนเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใครที่อยากมากางเต็นท์ที่นี่ก็สอบถามเข้ามาทางเพจ The Camp Tanaosri ได้นะคะ สำหรับทริปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันทริปหน้าค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย